สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys พี่น้องเบิ่งจ้า มื้อนี้หนิงพามาเก็บเห็ดหนัง อันนั้นหนังแพะจ้าพี่น้อง พุ่น เป็นขาวๆนะแม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็ดหนังแพะจ้า นู่น เป็นขาวๆนะแม่นเบิดพุ่น ขึ้นไปพุ่นอีกจ้าพี่น้อง แม่นเบิดเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย หลายคักจ้า เดี๋ยวหนิงพาเก็บจ้า พี่น้อง เบิ่งจ้าเห็ด พุ่นจ้า หนิงพาย่างเบิ่งแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ โพดโพอีหลี นี่จ้ะ เห็ดหนังแพะเด้อพี่น้องเด้อ เป็นขาวๆนี่แม่นเบิดเด้นี่ นี่จ้ะ ใช่หมดเลยนะคะ นี่ พุ่นจ้ะ ลามไปพุ่นอีกจ้ะพี่น้อง ลามไป ลามไป ยาวไป ยาวไปนู่นจ้ะ นู่น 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 แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง พุ่น พุ่น นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ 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 ป๊าด ป่านี่ ปีนั่นนะเขาตัดไม้พี่น้อง หนิงเคยมาเก็บให้เบิ่งตอนแต่คลิปแรกๆเนาะจ้ะ นั้นหนิงเคยมาเก็บให้เบิ่งป่านี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นตัดไม้ มันบ่ออกอยู่ปีสองปีนี่ล่ะจ้ะ นี่มาออกใหม่แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ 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 เดี๋ยวหนิงพาเก็บจ้ะพี่น้อง เก็บกันเลยจ้า มาจ้ะพี่น้อง หนิงพาเก็บ เริ่มจากทางนี้ไปจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่ดอกอ่อนๆยังสีแสบ นี่ นี่จ้ะ พี่น้อง หนิงเก็บกองไว้นะ บ่แม่นหนิงบ่มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดมันหลาย เพราะว่าถ่ายวิดีโอแล้ว อันนั้นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถ่ายวิดีโอ วิดีโอมันสั่นจ้ะพี่น้อง หนิงก็จะถ่ายให้เห็นแบบว่าชัดๆเนาะจ้ะเนาะ มัวแต่แบบว่าอันหันหน้าหันหลังแล้วกล้องมันสั่นนะคะ นี่จ้ะ งามจ้า ขอบอกไป ฟ้าวฟ้าวเก็บจ้ะพี่น้อง ฟ้าวเก็บจ้า โพดโพอลังการ นี่ เอาจ้ะพี่น้อง เอาไป อันนั้น เอาไปคั่ว เอาเป็นอันนี้ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้กิน แต่ว่าถ้าแม่นขาย ถ้าแม่นว่าได้หลายปานนี้นะ ได้ขายแท้ๆ นี่จ้ะ ลูกค้าหนิงก็สิอยากได้ นี่จ้ะ งาม นี่ โอ้ย มาทันพอดีนะคะ นี่ มาทันพอดีจ้า นี่ ขอบอก ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องเต็มตะกร้า ป่าเดียวบ่อยู่จ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ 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 นี่ก็จะเป็นเห็ดหนังแพะเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ หนังแพะหนังแกะนะคะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย สะออน สะออนพี่น้อง นี่ มีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง นี่ เผิ้งไต้ดอก เดี๋ยวหนิงจะให้เบิ่ง หนิงจะเก็บแบบว่า เดี๋ยวหนิงจะให้เบิ่งเผิ้งไต้ดอกพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ หนอนยังไม่ลงเลย นี่ โอ้ย สะออน นี่จ้ะ เผิ้งไต้ดอกขาวงาม หนิงก็จะเอาเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ นี่จ้ะ งามจ้ะ นี่ งามจ้ะ สวยมาก เบิ่งกลุ่มนี้พี่น้อง โอ้ย งามคักจ้ะ ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง หนิงถ่ายรูปแล้วจ้ะ ถ่ายรูปทำหน้าปกสวยๆเนาะ เอ้ย พี่น้อง กอนี้เดี๋ยวหนิงจะเอาออกทั้งกอ โอ้ย ติดไม้ ป๊าด งามคักพี่น้อง เบิ่งจ้ะ สวยมาก นี่หนอนไม่ได้ลงเลยนะคะ สวยมากเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สวยมาก สวยสุดๆจ้ะ นี่ ไปจ้ะ เก็บต่อ นี่ สวยจ้ะ เดี๋ยวหนิงขึ้นไปทางพุ้นก่อน โอ้ย เดี๋ยว แถวนี้ดอกน้อย อันนั้นอยู่ แต่ว่าดอกน้อยมันแซ่บเด้พี่น้อง ดอกน้อยมันจะกรุบๆเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สวยมากจ้ะ โอ้ยเก็บขามมาผุนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก่อน หมุนกล่องไลายเดี๋ยวกล่องมันอันนั้นเนาะมันสั่นจ้ะพี่น้องนี่ เฮ้ยเนาะ ขาเพิ่นถากแทะ สวยมากลูกสาว ไปตรงไป ยาวไปนะคะ ดอกน้อยๆนี่จงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไปเก็บเอาดอกนี้จ้าโอ้งาม งามแท้ เอ้ยติดติด จ้า สวยๆพี่น้องกลุ่มนี้ เดี๋ยวหนิงหาทางเอาออกเป็นกลุ่มให้เบิ่ง โอ้ยเนาะ นี่จ้ะงาม สวยมากนี่จ้ะ ออกเป็นกอจ้ะนี่ ปิดหลุมจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง กลุ่มเดียวงามคัก ปิดหลุมก่อน ไปพี่น้อง เอ้ยเบิ่ง นี่เก็บยังบ่เบิดเด้อพี่น้อง เพราะว่าอันนั้น มันอยู่แบบว่า นิ่งบ่อยากอันเอียงกล้องหลายจ้ะพี่น้อง งาม มาจ้ะพี่น้อง นี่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  ป่าเห็ด ป่าเห็ดอันหนังแพะจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เบิ่ง พู้นจ้ะ นี่ ไปจ้า เก็บกันจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 พู้นจ้ะ พู้น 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 เกิดแบบว่าไอ้นี่นะคะ นี่ มาเก็บ เก็บกันเลย นี่ สวยจ้า นี่ โอ้ยเนาะ เพิ่นขึ้นยาก ต้นไม้อันนั้นเพิ่นจ้ะพี่น้อง ต้นไม้เกาะ นี่นี่นี่เบิ่ง ฮากไม้นี่ เนาะ สวยจ้ะ สวย สวยมาก นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ กันเกิดยากเนาะ เบิ่งจ้ะ ฟ้าวเก็บพี่น้อง ถ้าบ่เก็บตอนนี้นะหนอนจะลงจ้ะ นี่จ้ะ งามงาม ขางามคักจ้ะ ถ้าเกิดเขาก็เกิดเป็นป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ เกิดอันนี้ ก็จะเกิดเป็นป่าของเขานะคะเนาะ นี่จ้ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ น้องหนิงพาย่าง ย่างเก็บไปเลยจ้ะพี่น้อง อันนั้นยังน้อยอยู่ บ่เก็บจ้ะ นี่ เห็นกองไว้ เดี๋ยวหนิงก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องห่วงเด้อจ้า มาเอาอยู่ นี่ สวย กำลังกินจ้ะ นี่ ปิดลูก ปุ่นไปทางปุ่นเป็นขาวๆ พี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ สวยจ้ะ ไป หนิงพาเดินไปเรื่อยๆ จ้ะ เขาดอกยังบ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าใหญ่หลายกะอันนั้นจ้ะ หนอนลงจ้ะพี่น้องนี่ ส่ำนี่ละพอดี เฮาเลือกเอาจ้ะพี่น้องนี่ ตัวดอกบ่ใหญ่เฮาก็จ่งไว้ก่อนจ้ะ นี่ นี่จ้า นี่จ้ะ สวยๆจ้ะ ไปจ้ะไป พู้นจ้ะพี่น้อง นี่ ไปเป็นป่าเด้อจ้า ขอบอก โอ้ย นี่ นี่น้อยจังสิ เดี๋ยวหนิงจ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้อยจังสิจ้ะ นี่ เขายังน้อยยังอันนี้อยู่จ้ะ เราจะเก็บเอาดอกที่มัน อันนี้เนาะ ดอกที่มันเป็นตาเอานะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ สวยจ้ะ เดี๋ยวหนิงเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวหนิงมาเอาจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ขอบอกว่าสวยมากเลยนะคะ นี่ นี่ เห็ดอันนี้หนิงก็มัก แซ่บ แซ่บ ขอบอกว่า เวลาได้กินแล้วจะติดใจนะคะ นี่ หนิงจะเอาไปแช่แข็งไว้ กินตลอดปี นี่ ไปจ้าพี่น้อง หนิงพาย่างหาอีก เบิ่งจ้าพี่น้องกลุ่มนี่ นี่จ้า เห็ดหนังแพะ หนังแกะ จ้ะ สวยๆจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ นี่ ดอกน้อยๆ แซ่บกรุบๆจ้ะ เก็บใส่ช่องฟรีซไปกินหน้าหนาว สวยเด้อพี่น้อง จ้า โอ้ยเนาะ เบิ่งกลุ่มนี่ จ้า เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ แต่ว่ายังบ่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาได้จ้ะ ถ้าบ่มีหนอนนี่จ้ะ เอาจ้า เอา นี่จ้ะ ขอบอกว่ามีแต่ดอกสวยๆเด้อจ้า หนอนบ่ลงเลยจ้า นี่ นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ นี่จ้ะ นี่สวยจ้า ขาวสวยนะคะ นี่จ้า นี่อีกจ้าพี่น้อง นี่ เขาจะเกิดเป็นป่าเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดอันนี้ นี่จ้า ไปจ้า นี่พี่น้อง เลือกเอาเด้อจ้า เลือกเอา เห็ดมันหลาย เฮาเลือกเอาดอกดีจ้ะ นี่ ไปจ้า อันนั้น มันอันนั้นโพดจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งจ้ะ เห็ดหนัง เห็ดหนังอันนั้น หนังแพะ หนังแกะนะคะ นู่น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 อีกกลุ่มหนึ่ง นู่น นู่นจ้ะ เป็นขาวๆ อยู่จ้ะ เดี๋ยวหนิงพาไปเก็บเอากลุ่มนี้ก่อน นี่จ้า นี่เนาะ ป๊าด ข้างใน ปุ่นพี่น้อง งามคัก นี่จ้ะ เบิ่ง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  ติดเด้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดติดติด นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดหนังแกะ หนังแพะนะคะ มันก็จะสวยๆ จ้ะนี่ เก็บส่ำนี่กำลังสวย ถ้าปล่อยไว้ดนน่ะ หนอนจะลงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่เนาะ ข้างในเขาก็จะเป็นเรียบๆ นะคะ มันจะต่างกับเห็ดหนังไก่นะคะ เห็ดหนังไก่น่ะ ข้างในเขาจะเป็นแบบว่าเป็นขนๆ เนาะ นี่จ้ะ มันก็จะคนละชนิดกันนะคะ นี่เห็ดหนังแพะหนังแกะนี่ กินแล้วปลอดภัยนะคะ เขาไม่มีแผด เขาบ่มีแฝดพิษจ้ะพี่น้อง นี่ ไปจ้ะ ไปเก็บเอาดอกมัน ย่าหนิงบอกกินเลย ไม่มีแฝดพิษ บ่มีแฝดพิษจ้ะพี่น้อง นี่สวยๆ จ้า ต้องรีบเก็บนะคะ ช่วงกำลังสวยจ้ะ แต่ว่าบางปีก็ไปบ่ทันพี่น้อง เฒ่าถิ่ม เวลาบ่พอเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า สวยๆ จ้ะ นี่ เห็ดพวกนี้ก็ ไอ้นี่นะคะ นี่ กินช่วงนี้ละพี่น้องนี่ มันกำลังขาวสวยจ้ะนี่ นี่ ไม่มีหนอนเลยจ้ะ นี่ ไปจ้า หาต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า นี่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  พุ้นอีกจ้ะพี่น้อง พุ้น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  หนิงจะพาเก็บเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานนี่ หนอนลงแน่นอนจ้ะ นี่ เอ้ย โพดโพ เบิ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ เบิ่งต้นบลูเบอร์รี่ บังจ้า บังกล้อง นี่ งาม เผิ้งงามคักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ เก็บไปใส่ซองแข็งไว้พี่น้อง ขายก็ได้ขายได้นี่ ลูกค้ามักมักเด้อพี่น้อง คนฟินมักเห็ดอันนี้ นี่ นี่จ้ะ คนฟินมัก เพราะว่ามันบ่มีหนอนแล้ว อีกอย่างหนึ่งมันแซ่บเด้อพี่น้องเนอะ เนื้อมันกรุบ เนื้อมันนี่แบบว่าเหมือนเนื้อเลยนะคะ นี่จ้ะ เหมือนสเต็ก เหมือนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เอาไปทำเป็นเหมือนสเต็กจ้ะ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาเอา นี่จ้ะ กำลังงามจ้ะพี่น้อง นี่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  เบิ่ง เขาก็จะเกิดอันหกๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ ไม่เป็นไร หนิงเห็นเหมือนเดิม นี่ เก็บซ้ำนี่กำลังงามจ้ะ โอ้ ดอกนี่มันจะเหี่ยวแล้ว ถ้า โอ้ย ใหม่ เกิดยากเนาะ จ้ะ นี่ สวยจ้า เอาจ้ะ เอา ไป ปุ่นปุ่นปุ่น แถวนี้ก็เริ่มอันนั้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนิงพาเก็บเอาดอกนี้ โอ้โอ้โอ้ งามจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ หนอนเริ่มลุ่มจ้ะ นี่งามๆ จากกลุ่มนี้ เดี๋ยวหนิงพามาเอากลุ่มนี้อีกนะคะ หนิงบ่ได้ถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ หนิงเอาเบิดจ้า เพราะว่าเห็ดมันขายได้ทุกชนิดนะคะ นี่จ้ะ ถิ่มเฮ็ดหยังเสียดาย ไปจ้า หาต่อจ้า ไปจ้าพี่น้อง เป็นป่าจ้า อันนี้ยังดอกน้อยอยู่ นี่ โอ้ ดอกน้อย จ่งไว้ดีกว่า จ้า อันนี้หนอนเริ่มลงแล้วพี่น้องนี่ สวยๆ จ้า ไปจ้า หาต่อจ้า คุณจ้าพี่น้อง กำลังอ่อน กำลังสวยจ้า สวย ไปจ้า นี่จ้า นี่จ้า ดอกน้อยๆ อ่อนๆ นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็ดป่านี่จ้าพี่น้อง นี่เนาะ ก็ได้เต็มตะกร้า ล้นตะกร้าพุ่นละจ้าพี่น้อง นี่จ้า สวยๆ นะคะเนาะ นี่เห็ดนี่ก็จะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า เห็ดหนังแพะเนาะ นี่ข้างในเขาก็จะไอ้นี่นะคะ นี่จ้ะ นี่ ขอบอกว่าอร่อยนะคะ เห็ดนี้ หนิงมัก หนิงจะเอาไปอันนั้นไว้จ้ะพี่น้อง ถ้าได้หลายขนาดนี้หนิงย่านได้ขายอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ลูกค้าหนิงก็มักกินคือกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่เนาะ ล้นตะกร้าจ้ะพี่น้อง หนิงก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า เจอกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง Thank you for watching. See you next video. นี่จ้ะ เจอกันคลิปใหม่จ้า นี่ เดี๋ยวหนิงพาเก็บเห็ดเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เก็บเห็ด เก็บเห็ดอันใดออกมาก็เก็บจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ เจอกันคลิปใหม่จ้า ก็เห็ดสวยๆ